สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Farm Manager สองพันยี่สิบเอ็ด กัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เริ่มที่โหมดฝึกสอนก่อนเลย โอเค อันนี้เขาบอกว่าเขาชื่อแอนนานะคะจะสอนเราในการเริ่มต้นฟาร์มเขาบอกว่าให้เรา move staff เข้าไปนะคะ คือให้จ้าง staff ทั้งหมด เจ็ด คน เพื่อมาเป็นทีมของเรา โอเค หลังจากนั้นนะ ก็ให้ assign งานให้ แล้วก็ให้ซื้ออันนี้นะคะ ทั้งหมด ห้า ตัวหลังจากนั้นนะเดี๋ยวเราจะรอเขานำมาส่ง น่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งอ๋อเราก็สามารถกดกอข้างบนได้นะ โอเค เรียบร้อยเขานำมาส่งแล้วทีนี้ให้ทำอะไรต่อให้ให้เลือกอันนี้นะคะ เพื่อเป็นอาหารสำหรับสำหรับตรงโกดนี่คือแพะอ๋อใช่ลืมไปหมดแล้ว แล้วเขาให้เราทำอะไรต่อ อ๋อ ให้ไปที่อันนี้ น่าจะไปซื้อของมาเตรียมไว้แล้วก็ซื้อเลย ทีนี้เขาก็บอกว่าให้เราปลูกเองจะถูกกว่านะ หมายถึงว่า อ่า ใช่ นี่ growing your own garden is cheaper เราก็เลือกไปเลยทีนี้เขาให้เลือกว่าจะปลูกอะไร เราก็เลือกไปที่ grass seed อันนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ อ๋อ เขาบอกว่าถ้าใช้เครื่องเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะ เร็วกว่านะ แต่ว่าน่าเสียดายที่เราไม่มีที่จอดรถ สำหรับเครื่องจักร เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปสร้างตรง ที่จอดรถกันก่อน แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็คือมัน น่าจะขาดไฟฟ้า เขาให้เราวางบริเวณนี้ แล้วก็ น่าจะต้องเชื่อมไป หรือเปล่า โอเคเรียบร้อย ทีนี้ สามารถที่จะหมุน อ๋อ ซื้อเครื่องจักร เอ้ย ซื้อ ซื้อตรงนี้มาได้ น่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้า นะ แล้วเอาไปไว้ที่ไหน อ๋อ มาตั้งตรงนี้ สามารถกด R เพื่อหมุน ได้เรียบร้อย แล้วก็ให้มาซื้ออันนี้อีกอันหนึ่ง น่าจะเป็นเครื่องที่ทำอะไรสักอย่าง เก็บเกี่ยวเหมือนกัน แล้วก็วางไปเลย นี่เราต้องซื้ออุปกรณ์เยอะแยะขนาดนี้เลย โอเค ซื้อมา ให้หมด อ้าว ไฟไหม้ เราให้ทำยังไง ให้คอเหรอ อ๋อ call the fire fire department กดไปแล้ว ไม่เห็นมีใครมาเลยอะ นี่คือไหม้จะหมดหลังแล้วนะ อ๋อ มาแล้วนี่ ไหนอะ อ๋อ เพิ่งมาถึง <laughs> นะทำไมไม่ดับสักทีล่ะ โอเคเรียบร้อย ทีนี้เขาก็ให้เราไปที่ ไปสร้างบ้านเพิ่ม เขาบอกว่าถ้าอยากค้นหาพนักงานให้รวดเร็วขึ้นเราอาจจะต้อง ปรับเรทในการให้เงินเดือนมากขึ้นนะ ไม่เรารอได้ โอเค อันนี้เป็นการ เซตเงินเดือนเหรอ ไม่มีมาแล้ว เอ๊ะ งงอยู่นะ อืม อ๋อ ต้องปรับให้ มันอยู่ในเงื่อนไขที่เหมาะนะ ถึงจะมีพนักงานเข้ามา ทีนี้เขาให้เราไปดูเรื่องการเงินได้ว่าฟาร์มของเรานะ มีผลกำไรเท่าไหร่ เขาบอกว่า เอ่อ แพะนะที่เราสร้างไปเนี่ยมันยังไม่เพียงพอ เราควรจะลงทุนใน เราควรจะซื้อวัวหรือว่าซื้อแกะมาเพิ่ม โอเค แล้วยังไงต่อเราก็ ไปซื้ออันนี้มาเพิ่ม เดี๋ยวรออันนี้สร้างเสร็จแป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราสามารถปรับเปลี่ยน เหมือนแปรรูปสินค้าได้ แล้วก็แอดไซน์พนักงาน นี่นะมันก็อยู่ใน process ของการแปรรูป โอเคเรียบร้อย ทีนี้พนักงานของเรานะก็อาจจะ เหนื่อยได้ เราก็สามารถดู Green Energy Bar ด้านล่าง ตรงนี้เหรอ สีเขียวๆนี้ใช่ไหม โอเค เขากลับมาให้เราสร้างตัว อันนี้เราสามารถกด R เพื่อหมุนนะ อันนี้เราจะสร้าง น่าจะเป็นเมื่อกี้ น่าจะเป็นคอกวัว อ๋อ นี่ไงให้ซื้อวัวสี่ตัว เดี๋ยวรออันนี้มันสร้างเสร็จกันก่อน นี่แล้วเราก็ซื้อได้แล้ว นี่แล้วเราก็มาสร้างอันนี้กัน อ๋อแล้วก็เมื่อกี้นะที่เราสร้างวัวไว้เรายังไม่ได้ให้อาหารเดี๋ยวเราจะ ใส่อาหารไปด้วย โอเคเรียบร้อย เราก็มาซื้อแกะได้แล้ว เขาให้เราซื้อแกะทั้งหมดห้าตัวนะ แล้วก็แอสไซน์พนักงาน นี่ เอ๊ะทำไมยังไม่มีอาหารมานานี้ นี่แล้วเขาก็ให้เราสร้าง warehouse เพิ่มนะ จะได้เก็บของได้มากขึ้น เอ๊ะอาหารมันจะไม่พอเลย หรือว่าเราต้องไปซื้ออาหารมาเพิ่ม นี่แล้วเขาก็ อันนี้สร้างโรงงานผลิต เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ น่าจะเป็นแปรรูปนะ แปรรูปนมเป็นชีส เออเหมือนหญ้าเราจะไม่เพียงพอเราน่าจะสร้างกันเพิ่มได้ นี่ เราจะมาสร้างเพิ่มดีกว่า เอ๊ะทำไมไม่ได้ อ๋อหรือมันเป็นโหมดแบบ โหมดฝึกสอนคือเราต้องเล่นตามอันนี้ไปก่อน นี่โรงงานของเราสร้างเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเลือกแปรรูปกัน แล้วก็เลือกพนักงาน ก็คือเหมือนนอกจากที่เราสร้าง คลังสินค้าแล้วก็โรงงานผลิตแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องมาสร้างอันนี้อีก มันจะเป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับการขนส่งนะแล้วก็ เขาให้เราสร้างอันนี้เป็นคลินิก อันนี้เรามาเล่นแค่โหมดแรกให้ดูกัน เดี๋ยวไว้ในคลิปต่อๆไปอาจจะมาเล่นโหมดอื่นให้ดูนะคะ ถ้ามีใครสนใจ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ